เรื่องดีๆมีมาเล่าคลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานชาดกเรื่อง โคนันทวิศาล ในสมัยพุทธกาลมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ภิกษุพวกฉัพพัคคีย์ทั้งหลายได้ทะเลาะวิวาทกันด่าว่ากันด้วยคำหยาบคายหลายประการ เมื่อทราบถึงสมเด็จพระบรมศาสดา พระองค์จึงโปรดให้หาตัวภิกษุเหล่านั้นเข้าเฝ้า ตรัสถามด้วยความจริงแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าคำหยาบคายย่อมไม่เป็นที่ชอบใจของผู้ใดอย่าว่าแต่มนุษย์เลยถึงสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ชอบคำหยาบคาย แล้วจึงทรงแสดงเรื่องอดีตว่า ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าคันธารราชเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองตักกศิลา มีพราหมณ์ผู้หนึ่งได้ลูกโคตัวหนึ่งมาจากสำนักบุคคลผู้บริจาคทานแล้วได้เลี้ยงไว้ด้วยความรักใคร่เหมือนดังบุตร ให้บริโภคอาหารมีข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้นเหมือนดังมนุษย์และให้นามว่าโคนันทวิศาล เมื่อโคนันทวิศาลเจริญวัยขึ้นมาก็มีกำลังวังชาหาโคตัวอื่นจะเสมอไม่ได้ โคนันทวิศาลนั้นคิดอยู่เสมอว่าพราหมณ์ผู้นี้ได้เลี้ยงดูตนมาด้วยความลำบากยากเย็น สมควรที่ตนจะตอบแทนคุณของพราหมณ์นี้ให้ถึงขนาดเห็นทันตาประจักษ์แก่มหาชนทั่วหน้า ด้วยอาการอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งจะทำให้พราหมณ์นี้บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติพัสถานในวันใดวันหนึ่งให้จงได้ อยู่มาวันหนึ่งโคนันทวิศาลจึงบอกพราหมณ์ว่า ให้ท่านไปบอกโควินทกะเศรษฐีว่า โคของข้าพเจ้าอาจลากเกวียน100เล่มซึ่งเต็มไปด้วยกรวดและทรายได้ ถ้าเศรษฐีไม่เชื่อจงพนันด้วยทรัพย์1,000เถิด พราหมณ์ก็ไปบอกตามคำของโคนันทวิศาล เศรษฐีไม่เชื่อจึงรับพนันด้วยทรัพย์1,000ครั้นแล้วพราหมณ์ก็กลับมาบรรทุกเกวียน100เล่มอันเต็มไปด้วยกรวดทรายผูกติดต่อเรียงกันเป็นลำดับ แล้วจับโคนันทวิศาลไปอาบน้ำเจิมด้วยแป้งหอม5แห่งเอามาลัยมาสวมลงที่คอแล้วนำไปเทียบกับเกวียนเล่มหน้า เสร็จแล้วตัวพราหมณ์เองได้ขึ้นนั่งที่ทูบเกวียนยกประตักขึ้นทำท่าเหมือนจะแทงพร้อมกับมีวาจาขู่สำทับเป็นพรุสวาทว่า เฮ้ยเจ้าโคโกงเอ็งจงลากเกวียนให้เคลื่อนจากที่ในบัดนี้ให้จงได้ ฝ่ายโคนันทวิศาลรู้สึกเดือดดาลในใจว่า พราหมณ์คนนี้เรียกเราผู้ไม่โกงว่าเป็นโคโกง ดังนั้นโคนันทวิศาลจึงยืนนิ่งอยู่กับที่ไม่ก้าวออกจากที่แม้แต่ก้าวเดียว ดังนั้นเศรษฐีจึงทวงเอาทรัพย์1,000จากพราหมณ์ตามที่ได้สัญญากันไว้ พราหมณ์ก็จำใจต้องเสียทรัพย์นับพันให้แก่เศรษฐีแล้วก็แก้โคนันทวิศาลปล่อยไป ส่วนตัวเองก็กลับไปยังเคหสถานด้วยความเศร้าโศกเสียใจ อาหารก็รับประทานไม่ได้ ได้แต่นอนซบเซาอยู่วันยังค่ำ เมื่อโคนันทวิศาลกลับมาในเวลาเย็น เห็นพราหมณ์นอนซบเซาอยู่ จึงเข้าไปใกล้ๆ แล้วถามว่าพราหมณ์นอนหลับอยู่หรือไม่ พราหมณ์จึงตอบว่าเราจะนอนหลับที่ไหนได้ เพราะเราได้เสียทรัพย์ไปตั้งพัน โคนันทวิศาลจึงกล่าวไปทันใดว่า ข้าแต่ท่านพราหมณ์ นับแต่ข้าพเจ้ามาอยู่ในบ้านของท่าน จนกระทั่งวันนี้ ได้เคยทำสิ่งใดของท่านให้แตกเสียหายมีอยู่บ้างหรือ ได้เคยเหยียบผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่มีบ้างหรือ ได้เคยถ่ายอุจจาระปัสสาวะลงในที่ไม่สมควรมีบ้างหรือ พราหมณ์ตอบว่าไม่มีเลย โคนันทวิศาลจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านจึงเรียกข้าพเจ้าว่าเป็นโคโกง การที่ท่านแพ้พนันในครั้งนี้เป็นด้วยความผิดของท่านเอง ไม่ใช่ความผิดของข้าพเจ้า ถ้าท่านรู้สึกตัวว่ามีความผิดดังนี้แล้ว จงกลับไปพนันกับเศรษฐีใหม่ด้วยทรัพย์ 2,000 ข้าพเจ้าขออาสาพนันอีกเป็นครั้งที่สอง ในครั้งที่สองนี้ ขอท่านอย่าเรียกข้าพเจ้าว่าเป็นโคโกงดังก่อน ข้าพเจ้าจะทำให้ท่านชนะเศรษฐีให้จงได้แน่นอน เมื่อพราหมณ์ได้ฟังคำของโคนันทวิศาลดังนั้น ก็ไปพนันต่อเศรษฐีใหม่ด้วยทรัพย์ 2,000 แล้วนำโคนันทวิศาลเข้าเทียมเกวียน ส่วนตนเองได้ขึ้นนั่งบนทูบเกวียน เอามือลูบหลังโคนันทวิศาลแล้วกล่าวว่า ดูก่อนนันทวิศาลผู้เจริญของพ่อ จงลากเกวียน100เล่มนี้ไปเถิด เมื่อโคนันทวิศาลได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความอุตสาหะลากเกวียนทั้ง100เล่มนั้นไปให้พ้นจากที่โดยเร็ว ทำให้พราหมณ์ชนะเศรษฐีได้ทรัพย์ไป 2,000 จัดเป็นกำไรเสีย 1,000 แล้วพราหมณ์ก็นำโคนันทวิศาลกลับยังเคหสถานของตนด้วยดวงใจที่ปลื้มปรีดาเป็นสุข ครั้นสมเด็จพระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้จบลงแล้ว จึงตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันธรรมดาคำหยาบคายนี้ย่อมไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้ใด ครั้นตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงติเตียนภิกษุฉัพพัคคีด้วยพระพุทธฎีกา มีประการต่างๆ แล้วทรงวางซึ่งสิกขาบทบัญญัติ ห้ามไม่ให้ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งด่าว่ากันด้วยถ้อยคำอันหยาบช้า เมื่อภิกษุใดฝ่าฝืน ภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติปาจิตตี แล้วจึงทรงแสดงพระธรรมด้วยถ้อยคำอันเป็นสุนทรวาทีว่า ไม่ว่าเวลาใดบุคคลควรกล่าวแต่คำที่พึงพอใจ อย่ากล่าวถ้อยคำอันไม่เป็นที่พึงพอใจเป็นอันขาด ดังเมื่อพราหมณ์ได้กล่าวถ้อยคำอันเป็นที่พึงพอใจ โคนันทวิศาลก็ได้ฉุดลากเกวียนอันหนักไปได้ ทำให้พราหมณ์ได้ทรัพย์นับพัน อีกทั้งตัวโคนันทวิศาลเองก็เกิดความโสมนัสปลาบปลื้มในใจเป็นอันมาก ดังนั้นเมื่อบุคคลเจรจากับผู้อื่น ควรเจรจาแต่ถ้อยคำอันเป็นที่รัก เว้นเสียซึ่งถ้อยคำอันประกอบด้วยองค์สี่ประการคือ คำเท็จ คำส่อเสียด คำหยาบ คำเหลวไหล ให้เจรจาแต่คำที่จริงที่แท้ ถ้อยคำที่สมานมิตร ถ้อยคำที่อ่อนหวาน ถ้อยคำอันมีประโยชน์ เพราะเมื่อบุคคลเจรจาด้วยถ้อยคำอันประกอบด้วยโทษ ย่อมเปล่าปราศจากประโยชน์ เหมือนกับพราหมณ์นั้นเป็นตัวอย่าง แล้วพระพุทธองค์จึงทรงประชุมชาดกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พราหมณ์ในอดีตชาตินั้น ครั้นต่อมาในปัจจุบันชาตินี้ ได้มาเกิดเป็นอานนท์ ส่วนโคนันทวิศาลได้มาเกิดเป็นเราตถาคตในบัดนี้